ะะเข้าไปาร้านขนมปังนะคะแล้วก็มีอาหารขายด้วยนะแต่ดูก่อนว่าจะมีเหลือหรือเปล่าอันนี้อร่อยแล้วคิวยาวมากต่อมานานแล้วนะเนี่ยยังมีคนอรออีกเพียบเลยอะ่ะต้องซื้อเยอะเอะเพราะรอดานชีสจะได้ไหจากูเนชีสจะกูได้หรอ าหมกเีอืมเอาัะไหมทำไมไม่เอาที่ใส่ถุงอ่ะอ๋อกูเดิข้างบนเนาะโอเคอันนั้นแหละอู้แอปเปิลพายก็น่ากินน่ะถ่าพอไหมไม่พอเดี๋ยวแม่เอาให้อเแอปเปิลพก่อนนะอะดีใยนะอ่าโอ้ยอันนี้ก็ดูแบบกรอบมากน่ายืนเฉย ข้างล่างนี่ค่ะ่ข้าวตากันุ้ยนะอ่าอันนี้มีไส้ครีมด้วยค่ะนี่นะติดตัวมาที่นี่นะ่น้นไส้ชีใช่ไหมไส้ชีสอ๋อเยอะมากกินอาหารต่อเราจองโต๊ะไว้แล้วค่ะแล้วก็พาน้องหมามาได้ด้วยนะคะร้านนี้เออเสียตั้งหลังอยู่ตรงนี้ อบบพอเราไปจองคิวไอเนี้ยค่ะนขนมปังไส้กรอกก็มาพอดีเลย,นข,นยขนมปังขนมปังเอาไว้ข้างนี้ก่อนลูกข้างในก่อนไม่เป็นไรนขนมปังซื้อเยอะมากพ็เราต่อคิวนะแม่หน่นชอบคื้อซองนะคะซื้อคซองมาเยอะเลย,ยกินไส้กรอกไหมเนอหิวค่ะรอไปรอขนมปังนานเดี๋ยวพ่อแว่กำลังไปเอาพี่จิมานะคะอร่อยไหม นี่คะ่ะโอ้โหมีไผ่เบียด้วยน่ากินน่าหนอะโอ้เดี๋ยวพี่จีมาแล้วมาแล้วนี่คะ่ะพี่จีอยู่นี่สุดหลอ่อเดี๋ยวให้พี่จีกินด้วยเนาะ ไอเดีย huh. ก uh ็อ huh. ร uh ่อยแบบเขาใช้กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะออกั่ไงยัอืมนั่นจอมีพี่จิใช่รึเปล่ารพี่จิ อพี่จีก็กินด้วยเดี๋ยวนะฮ้ชีอไรัวนี้เป็นอโอ้ยอันนี้ค่ะเป็นชีสอันนี้เป็นชีสฟองดูโอ้ยเอาขนมปังติมเลยโอ้ยดูดีนาะจะไปยนม่เน่ากินมาก รสชาติพิซได้ไหมอืมอร่อยอร่อยน่าจะให้พี่จิ๋วลูกจอร่อหยชิดฟองดูอร่อยเพราะว่าขนมปังเข้า่อยาอยากกินหรอลูกอยากเคี่ยวน้าให้หมดก่อนเนาะไเรียก็อร่อยแห่แม่มชอบค่ะ

No me. 나좀 씨, 매좀치크라오나 많이도 받 되게 니하어오이모산 아, 오이모산食べても大丈夫だ이어

จิ้มแบบว่าชีสเยิมย้มๆเลยวายน่าโอที่เหลือคะ่ะขนมปังที่เหลือพร้อมชีส <laughs> กินอันนี้พอจริงโอเคอิ่มแล้วเดี๋ยวพอแว่นไปจ่ายเงินค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวต่อโอ้เ oh, นี่ยค่ะแถวนี้ก็ดูสวยด้วยเนาะเดี๋ยวแวะพาพี่จิกให้เขาเดินนิดหน่อยก่อนค่ะ The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright. It's like luck is raining on me. Follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to.